คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ เรามาอยู่กันในหน้าเกมลูกรักอีกแล้วนะ กับ Mahjong Ways 1นะครับ มาในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์ในรอบบ่ายนะ ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเองนะครับ
Okay.
มาเพิ่งตื่นได้สักพักเลย นี่นะครับ หลายคนก็เพิ่งเริ่มไปจัดนะ ก็บ่าย 3ถึงบ่าย 4นะครับ PG ก็ 4 เกมนะ แล้วก็ PP ก็อีก 4 เกมนะครับ ในกลุ่มก็คร่าวๆประมาณนี้นะ โอ้โห ถอนโชว์อีกละ นี่นะครับ แต่บอกไว้ก่อนมันไม่ได้ 100% นะครับ เพื่อนๆมันมีทั้งได้ทั้งเสียนะ เนี่ย อย่างบางคนก็เกลือนะครับ บางคนก็ได้นะ มันอยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับ ผมเน้นในการพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคแล้วก็ตามเขานะครับ อันไหนที่เขาว่าเกลือไม่ดีเราก็ไม่ตามนะครับ <laughs> อันไหนที่เขาบอกว่าแจ่มๆเราก็ไปตามเขานะ ในกลุ่มก็อย่างนี้แหละครับ ประมาณนี้เนาะ มา เรามาจัด Mahjong Ways 1กันดีกว่า ลูกรักที่ฮอตฮิตที่สุดตอนนี้ ไปครับ ลุย มาครับ ทุน500นะ 500ก็ bet 10
Okay.
โอเค จ่ายก่อนนะ 6 บาท อุ๊ย เข้าเลยปะเนี่ย ยังไง โอ้โห อุ้ย อย่าทำอย่างนั้น เข้าเหอะ โอ้โห เลยไปทำไมนะ อ่ะ เทอร์โบ มาครับ 30 หมุน
5条，
โอ้ย 42 บาท โอ้โห scatter
2条，
ยังไงตัวจีนได้ 2 จุดด้วย ยังไง 2 ขีดต่อ โอเค วาย 2 ตัว มาดี โอ้โห 48 บาท เอาได้อยู่นะ มา ยังไง อึ๊บ อย่ากลิบ ไม่ <laughs> 2 ขีด ยังได้
2条。
อ่ะ 10 บาท ปัดโทษ ยังไงต่อ โอ้โห อุ้ยเข้าแล้ว โอ้โห ปิด auto ไม่ทัน นะใครไม่รู้บอกมานี่แหละบอกว่าถ้ามันเข้าฟรีแล้วให้รีบปิด auto นะ เขาบอกว่ามันจะได้ดีขึ้น แต่ปิดไม่ทันอะ ยังไง192 บาท เฮ้ย โอเค2จุดมีวาย มีวายไม่ได้แดก ยังไง มีวายต่อตัวจีนแดง2ขีด2จุดมาเด้อะยังไงโอ้ยตัวจีน อ่ะ2จุดได้2ขีดด้วยมาต่อด้วย5ขีด เอาดิ เออ202 บาทนะครับ มีวายต่อ ตัวจีนแดงกับ2จุด มีวายยังไงยังได้120เอ้ามาอุ้ย scatter ยังไงอย่าสั่น สอยมาได้ปะนะ โอ้โห260ดูดิ โอ้โหมันไม่ไหลลงมาวะ เฮ้ยวืดยาวไป มา20ไอสี่เหลี่ยม อะไรต่อโอ้โห อีกนิดนึงอะ ยังไง โอ้โหตัวทองนึกว่าจะได้706 บาทนะครับ โอเคนะขึ้นพันนะตอนนี้ ยังไงเอาให้จบ ฮึบ โอ้โหเบา อ่ะ เบ็ดยี่แล้วกันนะครับ มา เฮ้ย scatter โอ้โหวายไม่ได้ช่วยเลย ยังไง สักนิดนึง ยังไง เฮ้ย2 จุดตัวจีนแดงด้วย เอาดิมา132ยังได้อยู่นะ158 บาท มาครับ10หมุน ลุ้นๆไปก่อน อึ๊บ เป็นยังไง โอเคมีวาย2จุด สวย180เอ้ยเอา120มาดิ เฮ้ย ยังทรงอยู่นะ
东园一点红，
5 ขีด12 บาท ฮึบ มาดิโอ้โห เบ็ด30นะครับ อย่างเงียบ โอ้โหมา สัก30 ที มันจะดีหรือเปล่า โอเคมีวาย5 จุดได้
东园一点红，
ต่อด้วย เอา102มันยังไง เฮ้ยมันต้องดีดิ เฮ้ย3 บาทอะไรอะเบ็ด30นะอุ้ยวาย3 ตัวมาดิไอ้สี่เหลี่ยมหมู408เอาแล้วมา
一点红，
โอ้โห400 กว่าบาทนะครับเมื่อกี้
五条，二条，
สักหน่อย สักนิดนึง
东园一点红，
อึ๊บ โอ้โห ชี้30 หมุนหายไป300อ่ะ มาครับเหลือเบ็ดยี่นะ
Okay.
二条，
สัก10 ที อึ๊บ
五条，
รอดปะเนี่ย ยังไงอึ๊บ <laughs> ไม่ไหวนะครับลดเหลือเบ็ด10เหมือนเดิม โอ้โหอุตส่าห์ขึ้นถึง1,000แล้วนะ สักนิดนึง หน่อยนึงเพื่อน โอเคยังไงต่อ45 บาท
五条，
อุย scatter โอ้โห เข้าฟรีทีเดียวเองเหรอ
东园一点红，
มันเงียบแล้วอ่ะ มัน ว้าวอ่ะโอ้โห16 บาท เกือบเต็มแผงนะ ได้16 บาท มันต้องให้มัน combo นะครับ มันตัวคูณมันถึงจะเพิ่มนะ
二条，
ยังไง เฮ้ยโอจีนได้โอ้ย ไอ้เขียว มาดี90 112
东园一点红，
6 บาท
二条，
โอเค7 บาทต่อด้วยอะไร อุ้ยไอจีนแดง80เฮ้ย ได้อยู่ มา10 ทีก่อน อึ๊บ
二条，
อุ้ย scatter ไกลไปนิดนึง ปะโท อุ้ย scatter ลงปะอุ้ยเชี่ยเข้าแล้วหยุดหยุด auto เอ้ยทันว่ะรอบนี้ มา ขอหน่อย ขอพันคืนนะ นะอุ้ยเขามีไว้2ตัว โชว์เขาให้ ไอสี่เหลี่ยม ไอสี่เหลี่ยม800ไอชิ เฮ้ยแต่มันคูณ10แล้วนะ เฮ้ย1,078 บาท เอาดิ ยังไง อึ๊บ เฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งว้าว กำลังมาดีเลย โอ้ย โอเคมีไว้ 2.80 อะไรไว้120อ่ะถึง 1,500 ตอนนี้ อุ้ยไว2ตัว มาดิ สวยๆ64 บาท อะไรต่อ วายน่าจะอยู่ช่อง2เนาะ โอเค ว่าวเป็นส่วนมาก 1,274 บาทนะครับ โอเคนะ ก็ พอดีกว่านะครับ เล่นมาเป็น10 นาทีละ โอ้ นึกว่าไม่รอด นึกว่าจะเข้าทีเดียวนะพอนะครับ อ่ะ มันให้โอกาสเราแล้วเราก็ นะ อย่าไป เหมือน <laughs> จะพูดว่าไง อย่าไปลนหาทีมเลย นะ กลัวแล้ว ก็เอาทุนมา500นะครับเอากลับมา 1,600 นะ โอ้โห แต่เมื่อกี้1,000ก็เกือบไม่รอดแล้วนะ ใส่เบ็ดหนักไปหน่อย ก็กำไร 1,100 นะครับ โดยประมาณพอแล้วนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
嘛打么子来？
สวัสดีครับ